ถ้าพ่อแม่เธอเป็นมหาเศรษฐีที่ดินมีที่ดินหลายแปลงหลายไร่หลายจังหวัด ฉันมีข้อตัวอย่างให้ข้อหนึ่งว่า เธอจะเลือกที่แบบไหนให้ชนะพี่น้องเธอเวลามรดกมันจะต้องกรุแตก นั่นก็คือต้องดูก่อนว่าผังเมืองมันเป็นผังเมืองสีอะไรในแต่ละจังหวัดและทำอะไรได้บ้าง ยกตัวอย่างเช่น เกิดคุณแม่มีที่สองแปลง เราเป็นพี่คนโตแล้วก็น้องคนเล็ก ไอ้น้องคนเล็กมันอาจจะไม่รู้เรื่องผังเมืองเท่าไหร่ อาจจะมีที่เป็นผังเมืองสีเขียวที่มันสามารถทำคอนโดได้ราคาที่มันอาจจะถูกแต่บังเอิญว่าที่มันแปลงใหญ่หน่อยนึกออกไหมสมมติสักยี่สิบไร่เป็นผังเมืองสีเขียวปีเลยทีเดียวจ้า แต่ปรากฏว่ามีที่ในเมืองอยู่สองไร่เป็นผังเมืองสีน้ำตาล ซึ่งผังเมืองสีน้ำตาลเนี่ยเป็นส่วนที่เป็นพื้นที่หนาแน่นใช่ไหมก็จะสามารถสร้างคอนโดมิเนียมได้ขี้หมูขี้หมาแปดชั้นถ้าถนนหกเมตรนะฟินเลยจ้ะถ้าเป็นฉันนะฉันก็จะเลือกผังเมืองที่มันเติบโตได้ถึงแม้มันจะเล็กแต่มันเจ้มจนไปด้วยคุณภาพเข้าใจยังเพราะฉะนั้นเอาโฉนดที่บ้านมารื้อดูเลยจ้ะว่าแปลงของคุณแม่แปลงไหนผังเมืองสีอะไรทำอะไรได้บ้าง search ง่ายๆมันจะขึ้นเลยไปที่ระวางแดงระวางผังเมืองดูเลยจ้ะว่าผังเมืองสีไหนทำอะไรได้